พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 11 กันยายน 2568 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงนิดนึง แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ได้เน้นภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคเหนือมีฝน 60-70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับ ตกหนักอาจจะตกหนักชุ่มฉ่ำนิดนึงแถวเชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร สุโขทัยด้านตอนล่าง พิษณุโลก ด้านติดสุโขทัย กำแพงเพชร แล้วก็อุตรดิตถ์ด้านตอนล่างนะครับ ฝนมาช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนและแดดแรงในตอนกลางวัน โดยมีฝน 40-60% ของพื้นที่ส่วนมากจะตกช่วงบ่ายเย็นค่ำถึงดึกนะครับ และก็บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลด้านบนบน นครพนมด้านบนบนติดริมโขง ขอนแก่นนะครับ บางพื้นที่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร ศรีสะเกษเน้นบนบน อุบลราชธานีนะครับ ภาคอีสานตอนกลางก็ตกเป็นบางพื้นที่ ส่วนใหญ่จะเน้นแถวภาคอีสานตอนบน ภาคกลางมีอากาศร้อนแดดแรงในตอนกลางวัน โดยมีฝน 40-60% ของพื้นที่ส่วนมากช่วงบ่ายถึงค่ำ แล้วก็บริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ด้านทิศตะวันตก กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีอากาศร้อนแดดแรงในตอนกลางวัน โดยมีฝน 40-60% ของพื้นที่ส่วนมากช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนแดดแรงในตอนกลางวัน และมีฝน 40-60% ของพื้นที่ส่วนมากช่วงบ่ายถึงค่ำ แล้วก็บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีน ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้มีฝน 60% ของพื้นที่ และมีฝนพลอยชุ่มฉ่ำบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลาด้านบนบน ยะลา นราธิวาสอาจจะพอชุ่มฉ่ำได้คือสุราษฎร์ด้านติดนครศรีธรรมราชนะครับ โมเดลให้มา ทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 1 เมตร ทะเลฝั่งอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ